สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจ๊จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูการไซ้ยางกันนะคะ เขาไซ้ยางกันแบบไหนนะคะ เวลาต้นยางที่เรา ไม่ได้ใช้เนาะเราใช้แค่ต้นเดียวเราจะต้องเอายางอีกต้นหนึ่งออกนะคะ ถ้าเขา มีสองต้นคู่กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในถุงบัดดิ้งนะคะ เห็นไหมคะ ในถุงบัดดิ้ง เราจะใช้การใช้งานแค่ต้นเดียวนะคะ ก็คือต้นเดียวแบบนี้นะคะ แต่มีบางถุงเนาะเรา ต้นยางก็จะขึ้น2ต้นเลยนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องไซส์ออกนะคะ คือเอาออก1ต้นเพื่อให้เหลืออยู่แค่ต้นเดียวนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราติดตาเนาะเขาก็จำเป็นที่จะเอาไปปลูกนะคะ แค่ต้นเดียวประมาณนี้นะคะ ถ้า2ต้นแบบนี้นะคะ เราจะต้องเอาออก1ต้น วิธีการเอาออกเทคนิคง่ายๆก็คือนี่เลยค่ะ เราจะดูยอดนะคะ ดูยอดแล้วก็ดูลำต้นนะ อันนี้ ถ้าเป็นบางหลุมเขาก็จะดูแค่ต้นเล็กกับต้นใหญ่นะคะ ต้นเล็กกับต้นใหญ่นะคะ ถ้าต้นเล็กแบบนี้เราก็เอาออกเลยนะคะ นี่ ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ เอาออกเลย ก็จะเหลือต้น สวยอยู่ต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เราใช้ได้เลยนะคะ วิธีการตัดก็คือเราก็ตัดนะคะ นี่ ตัดให้ติดให้ถึงดินเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะงอกยากนะคะ เวลาที่เขาอยู่ใต้ดิน เขาจะงอกยาก จะทำให้เขาไม่กินปุ๋ยที่เราใส่ไปด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ดูวิธีอีกอันนึงนะคะ อันนี้เราก็จะดู ลำต้นเท่ากันนะคะลำต้นเท่ากัน แต่เราจะดูแบบไหน เราจะดูนี่เลยค่ะ มองขึ้นมาบนยอดนะคะ อันนี้จะต้นต่ำนะคะ นี่ยอดเขาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยอดตันด้วย แต่อีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นยอดสวยนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยยอดสวยเลยกำลังออกเลย แล้วก็ยาวด้วยนะคะ เราก็ตัดทิ้งเลยค่ะ อันที่ยอดตันเนาะ นี่ตัดทิ้งเลยนะคะ นี่ เรามาดูอันนี้ต่อนะคะ อันนี้นะคะ สวยนะคะ สวยทั้งสองอันเลยค่ะ แต่ยอดเขาก็กำลังจะออกเหมือนกันนะคะ ต้นเราจะเอาต้นที่ออกยอดสวยที่สุดนะคะ เห็นไหมคะ ออกยอดสวยนะ เราก็ตัดอันนี้ค่ะ นี่เลย ต้นนะคะ ดูลำต้นนะคะ ต้นนี้สวยสวยนะคะ ต้นนี้ก็สวย แต่ว่าไม่สวยเท่าต้นนี้นะคะ แต่ต้นนี้ยอดนะคะ ยอด ต่ำนะคะ ยอดต่ำเห็นไหมคะ ยอดเพิ่งออกแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ต่ำแต่อีกต้นนึงออกยอดสูงแล้วนะคะ สูงไปนี่แล้วนะคะ เราก็ตัดต้นต่ำเลยค่ะ นี่เลย นี่เลย เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคนะคะ การตัด ไซ้ยางเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ชงทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณจ้า จะได้เอาเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนอีกนะคะ เราไปดูกันเลยจ้า อันนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นเล็กนะคะ เราจะดูยอดดูต้นนะคะถ้ายอดไม่สวยแบบนี้นะคะ นี่คือยอดไม่สวย เราก็เอาออกนะคะนี่เลย โอเคค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องเอาแค่ต้นเดียวนะคะ เพราะว่าสิ่งต้นนึงจำเป็นแค่ต้นเดียวนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ โอเคอันนี้ก็จะได้ต้นยางที่สวยมากนะคะ แล้วเขาไม่กินปุ๋ยแล้วเขาจะโตเร็วด้วยนะคะ ถ้าเราออกหนึ่งต้นนะคะ เห็นไหมคะ แล้ว ถึงเวลาเราก็จะติดตา ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ดีด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย ค่ะ งั้นก็ไปทำกันต่อดีกว่านะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า